หนังตลกสยองขวัญที่มืดมนและดิบเถื่อนสุดๆ เรื่องเริ่มขึ้นเมื่ออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งใจกลางฮ่องกง มีหญิงชราเสียชีวิตอย่างกระทันหัน และวิญญาณของเธอกลับมาหลอกหลอนลูกชายกับลูกสะใภ้เพราะเชื่อว่าทั้งคู่ทำให้เธอต้องตายอย่างน่าเศร้า วิญญาณชั่วร้ายนี้สร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้านในตึก และแถมยังสิงร่างหลานชาย จนสร้างความโกลาหลและอันตรายไปทั่วทั้งชั้น 9 ลีลูกชายผีร้ายที่สิ้นหวัง ตัดสินใจจ้างลีโอ รับบทโดยโจซิงฉือ ผู้กำจัดผีมืออาชีพผู้ลึกลับในเสื้อโค้ทเต็มตัว แว่นตาดำและกระถางดอกไม้ในมือ ซึ่งความจริงเป็นคนไข้จิตเวชที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาล ลีโอได้รับความช่วยเหลือจากควร รับบทโดยหมอวนเว่ยหรือว่าคาเลนม็อก เด็กสาวขี้สงสัยและชื่นชอบเรื่องผี เธอถูกดึงเข้าไปในเรื่องราวน่าขนลุกนี้ร่วมกับทีมยามรักษาความปลอดภัย แปลกประหลาดอีกหลายคน พวกเขาต้องรวมพลังต่อสู้กับวิญญาณร้าย ด้วยวิธีการกำจัดผีสุดแหวกแนวที่ผสมผสานความสยองขวัญ โหดร้าย เลือดสาดและอารมณ์มืดมน แถมลูกชายกับสะใภ้ยังตายกลายเป็นผีคู่รักอาฆาตมาสร้างความบ้าคลั่งเข้าไปอีก แต่ตอนจบกลับหักมุกด้วยเรื่องสุดปริศนาของตัวลีโอเองค่ะ นี่เป็นผลงานแรกที่ผลิตโดยบริษัทใหม่ของโจซิงฉือ Star Oversea ที่เขาก่อตั้งขึ้นมาเพื่อให้มีอิสระในการสร้างสรรค์ โดยมีเจฟฟี่เลาผู้กำกับคนสนิทจากไซอิ๋ว 95 นั่งแท่นผู้กำกับใหญ่ โดยตัวละครลีโอของโจซิงฉือ เป็นการล้อเลียนกันแบบตรงๆ จากตัวละครเอกจากภาพยนตร์ฝรั่งเศสขึ้นหิ้งเรื่อง Leo the Professional